ทุกคนคะวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นสกีบอร์ดกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังมาหาที่เช่าบอร์ดกันอยู่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่สกีบอร์ดนะคะ อันนี้เป็นที่เช่านะคะ ตอนนี้เรากำลังจะมาเล่นสกีที่โขงเจียมนะคะ ทุกคนค่ะโขงเจียมสกีรีสอร์ทอันนี้ก็จะเป็นชุดอาจุมา อันนี้เป็นชุดที่เช่าเขามานะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นชุดของอาจาชิ ตอนนี้เราก็เช่าชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สกีเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
พอเราเข้ามาข้างในแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเป็นมีอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของสกีของบอร์ดนะคะ มีรองเท้าให้เช่านะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น เสื้อผ้านะคะให้เช่าแล้วก็ที่เปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะ
นี่นะคะ ทุกคนเราก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะ ที่เราจอดรถไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็มาถึงจุดซื้อตั๋วนะคะ แต่ว่าของเราค่ะ เราซื้อผ่านคูปังมานะคะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก่อนที่จะเข้าไปข้างใน เนี่ยนะคะพอเข้ามาข้างในแล้วก็จะมีที่ให้เช่าด้วยนะคะ แล้วก็จะมีล็อกเกอร์นะคะ อันนี้ล็อกเกอร์ก็คือ 1,500 วอนนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นตู้เก็บของเนาะ แล้วก็ที่เปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยนะคะ ทุกคนก็จะเข้ามาลานข้างในแล้วนะคะ แล้วก็นี่อาจาชินะคะ เนี่ยนะคะ ทุกคนเห็นอาจาชิไหมคะนู่น เรากำลัง test กันนะคะ นี่เป็นครั้งแรกของอาจาชินะคะ แล้วก็เป็นครั้งที่สองของอาจุมานะคะ แต่ว่าอาจุมาสมัยก่อนคือไม่ได้เล่นแบบจริงจังนะคะ ทุกคนมาเล่นรอบเดียวเลิกเลยนะคะ เพราะว่า เจ็บมาก นี่นะคะทุกคนบรรยากาศข้างหลัง ก็จะมีเลเวลนะคะ อันนั้นเป็นเลเวลที่แบบว่าสำหรับคนที่เป็นมืออาชีพที่เล่นเก่งๆนะคะ แล้วก็จะมีที่นี่ก็จะเป็นเลเวลนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นระดับแบบ basic นะคะ แบบง่ายๆเนาะแล้วก็แบบกลางนะคะ ยากขึ้นมาหน่อย แล้วก็แบบเล่นยากเลยนะคะ ทุกคนก็จะกระเช้าก็จะขึ้นคนละที่นะคะ ทุกคนค่ะ คนก็เยอะนะคะ ชิปไปนู่นแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ของอาจุมานะคะ ดูกันดีกว่านะคะว่าวันนี้อาจุมาจะล้มไปสักกี่รอบนะคะ เราจะรอดหรือไม่รอดนะคะ เราไปกันเลยค่ะ เนี่ยนะคะ คือในรอบ3 ปีนะคะ ที่ไม่ได้เล่นเลยนะคะ ทุกคน เรากำลัง เรากำลังจะไปหาอาจาชิกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลาน ฝึกเริ่มต้นนะคะ อันนั้นก็จะเป็นอาจาชินะคะ วันนี้อากาศติดลบนะคะ แต่ว่าตอนนี้ ถ้าเกิดตอนเที่ยงอุณหภูมิก็จะอยู่ในเลขหลักเดียวนะคะ ทุกคน อันนั้นก็จะเป็นทางขึ้นนะคะ ทุกคนค่ะ เราก็ต้องไปต่อแถวขึ้นเนาะ นั่งลิฟต์ขึ้น ทุลักทุเลอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน อะไรนะคะจะชิมาแล้ว <laughs> อีโลอา อีโลอา 와, 잘했어요. 이리 와. เมื่อกี้จุมมานะคะ ล้มไปรอบหนึ่งแล้วนะคะทุกคน <laughs> ทุกคนล้มแล้วล้มอีกนะคะ ไม่น่ารอด มันเป็นแบบว่ามันกลัวชนเขาอ่ะอยู่ปะคะ อย่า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  ทุกคน อายเด็กมาก เขาเล่นกันหมดนะตัวเหลือแต่ตัวเอง ค่ะ <laughs> ค่ะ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  ค่ะ ทุกคนคะแล้วพวกเรานะคะ เล่นรอบเดียวนะคะ แล้วก็ มาหาของกินนะคะ เพราะว่าไม่ไหวแล้วนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ทุกคน ตรงนู้นก็จะเป็นโรงแรมนะคะ ข้างหลังแต่ว่าเต็มนะคะ คือเราจองเมื่อวานนี้เนาะแล้วก็มามันก็เลยเต็ม ตอนนี้นะคะ เราก็มาซื้ออาหารอยู่ นี่คือสภาพนะคะ หลังจากเล่นไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ เจ็บไปทั้งตัวนะคะ ทุกคนเล่นรอบแรกเจ็บยังไงเล่นรอบที่สองก็ยังเจ็บเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะ พักเอาแรงก่อนแต่อาจารย์ชีบอกว่าไม่ขึ้นไปแล้วนะคะ แต่เราก็ยังอยากขึ้นไปอยู่นะคะเพราะว่าเราจ่ายมาเงินทั้งหมดมาประมาณ200,000 วอนประมาณ 6,000 บาทนะคะเราก็เลยแบบอยากขึ้นไปอีกนะคะ มันติดอยู่ในใจนะคะ ทุกคน เทเซอร์ ทุกคนคะเนี่ยนะคะก็เป็นหนึ่งวันของอาจุมาที่เล่นสกีนะคะ เนี่ยนะคะ เจ็บปวดร่างกายไปหมดเลยนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ เราก็ เล่นไปทั้งหมดนะคะ3 รอบนะคะ รอบแรกคือล้มไม่เป็นท่านะคะ รอบสอง ก็เก่งขึ้นมาหน่อย รอบสุดท้ายล้มไปหนึ่งทีใหญ่ ๆ นะคะ ทุกคน ไม่ไหวนะคะ เหนื่อย อันนี้เป็นอาจาชินะคะ เรากำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ทุกคนไม่ไหวค่ะ เหนื่อยมาก ออกกำลังกายหนักมากนะคะ แล้วก็ล้มทีนี่เจ็บนะคะ ขนาดเรามีแบบอุปกรณ์นะคะ ในการช่วย ทั้งก้นทั้งเข่านะคะ ทุกคนตอนนี้เจ็บมากเพราะเราไม่เคยออกกำลังกายนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะอาจุมาแล้วก็อาจาชินะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าเนาะคือ เอาไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย อันยอง
Yeah. Bring you up. Yeah, come on.
털털했던 나를 와 바뀌게 한 건 너.